อ่ะไปก่อน
เอาเริ่มเลย
ครับก็สวัสดีครับพีทนะครับกิตโภคินสิรินันทการครับจาก YEntertainment ครับ
ครับสวัสดีครับปูณัฐวัฒน์ครับผม
สวัสดีครับจอมทัพปัณวิทย์ครับ
สวัสดีครับเฮงนะครับ มหานาทีน้องใหม่ YEntertain ครับ
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะการเดินพรมแดง
ผมเหรอครับผมก็ตื่นเต้นครับวันนี้ตื่นเต้นมากเป็นพรมแดงครั้งแรกด้วยของผมสำหรับผมนะ
แล้วเราล่ะ
ผมก็ตื่นเต้นครับงานจัดใหญ่มากอะไรเงี้ยอลังการสุด
แล้วเราอะ
สนุกสนานครับประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากๆฮะแล้วก็เข้าไปก็ก็งานยิ่งใหญ่
อ่ะเรา
ก็รู้สึกดีครับมาก็ได้เจอพี่ๆในวงการหลาย ๆ คนครับ ก็ทำให้มีไฟมากขึ้นครับ
อย่างตอนนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรกันบ้าง
ก็มีของเราสองคนก็จะเป็น
อ่ะของผมสองคนเป็นยอมเป็นของฮิมครับผมยอมเป็นของฮิมที่
อะไรนะ
ยอมเป็นของฮิมครับ จบไปแล้ว
อ๋อ ยอมเป็นของทีมด่ราม่ามันฉ่ำมากตอนนั้น
ใช ใช่ดราม่าเยอะมากเลยครับ
เราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
อ่ะ
อะไรนะ
ดราม่ายอมเป็นของทีมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะ
ครับ
เราได้รับผลกระทบไหม
ผลกระทบอะไรนะครับ
กับดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับซีรีส์ที่ผ่านมา
อ๋อ กับซีรีส์ ก็ถามว่ามีผลกระทบไหมก็อาจจะมีบ้างครับ แต่ว่าเราก็รับมือกับปัญหาได้เลย
แล้วเรายังได้คุยกับเพื่อนๆกันอยู่
อ๋อคุยปกติครับผมคุยปกติเลย
แต่ส่วนตัวเราก็คือไม่ได้มีอะไรกับที่เพื่อนโดนถูกไหม
อ่าไม่เลยครับ ไม่ได้มีปัญหากันครับผมก็
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ <laughs> ไม่ได้มีปัญหากัน
ก็ยังปกติดีครับไม่มีอะไร
ใช่
แล้วหลังจากแบบละครซีรีส์ on ไป feedback กลับมาหาเราเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าดีนะแฟนคลับผมจากไม่มีแฟนคลับเลยใช่ไหมก็แบบมีมาบ้างแล้วอะครับ เริ่มแบบเป็นก้าวแรกก้าวเริ่มต้นของผมด้วยครับ
แล้วเราล่ะเป็นยังไงบ้าง feedback
ก็ feedback ก็จะมีแบบ เหมือนเขาก็จะมา cap ลงตามพวก TikTok Twitter อะไรอย่างเงี้ย tag มาเยอะส่วนส่วนมากเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับอินโดอินโดบราซิลอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากครับ
ก็เหมือนทำให้มีคนรู้จักเรามาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องต่อไปมีแผนหรือยัง
อ่าเรื่องต่อไป plan เหรอครับ เดี๋ยวต้องรอ official ประกาศดีกว่า ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วหนูสองคนล่ะลูกมี
ส่วนผมมาใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
แต่ยังไม่มีซีรีส์ยังไม่มีอะไร
ใช่ครับ
ตัว
ใช่ก็เดี๋ยวฝากติดตามที่กำลังจะออกมาหรือว่ารายการเรียลลิตี้ที่ค่ายกำลังทำอาจจะแวบๆหรืออะไรเงี้ยอยากให้ติดตามครับ แล้วก็ซีรีส์ที่จะ on ปีหน้าอะไรเงี้ยก็ฝากติดตาม Official อีกทีหนึ่งครับ
เอาสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางแต่ละคนว่าสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยผลงานเผื่อแฟนคลับอยากจะไปดูเราอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตคิวงาน
ได้ครับก็ฝากช่องทางติดช่องทางติดตามด้วยนะครับ ก็ของพีทเอ่อ IG นะครับ P P E A C S I C K E N ครับพีทชิคเก้นนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยฮะ
ครับผมก็เป็น fu จุดนัทวัฒน์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ของผมก็เป็นจอมทัพ .s ครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ผมก็ IG Holy Heng ครับ H O L L Y H E N G Z ครับ
โอเค insert ลูกคิดถึงกองทัพจังเลย
คิดถึงเหมือนกัน
ตอแหลมาก ไม่เจอเลย
ไม่เจอกันนานเป็นปีแล้วตอนเนี้ย
เพราะเมื่อวานมันเพิ่งเด้งเด้งขึ้นมา ที่เราไปเดินสายกันถึงเวที
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ